โอ้ ไม่ได้เนาะ
อ๋อ ก็กล้องมันบังอยู่ข้างล่าง
โอ้ แต่
ตะวัน ประเดือนลองหัน
มันจะมีเสียงด้วยนะ กะทิ กะทิเอ้ย คิคุ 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 อโนเนะ เอาเสียงด้วยดิลูก กะทิกำลังจะยิ้ม กำลังจะแลบลิ้นแล้วนะคะ กะทิได้ชุดใหม่นะคะ ดีใจจังเลย ใครซื้อให้นะคะ บอกด้วย ใครซื้อให้นะคะ ชุดใหม่
พี่ออย
อ้าว ก็ไม่เห็นรูปอะ ใครซื้อรูปเสื้อใหม่ให้นะคะ คิตตี้ ใครซื้อให้คะ
พี่ออยค่ะ
โอเค ได้หรือเปล่า นี่ไม่เห็นมันจะมาเลยกะทิ
ก็คงไม่รู้อะ
เอาลองดูดิว่ามันมาหรือเปล่ากะทิ มันได้หรือเปล่า กะทิลองดูดิ ดูรูปที่ถ่ายเมื่อกี้น่ะ ทำยังไง
ไม่
เอาใหม่ เอาใหม่
เห็น
เอาปิดก่อน ปิดก่อนแล้วเปิดใหม่นะ